ดูที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะว่าเราต้องใช้ทั้งหมดกี่เหรียญในการแลกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 145 เหรียญวิบวับในการแลกเนี่ยนะครับ แล้วก็ง่ายๆทุกคนคิดกลมๆ
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย Admintontp7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม RoV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อ Admintontp7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกล่องกรอบโปรไฟล์วิบวับนะสุดสุกรามดิมันรู้สึกว่าสมมติคุณต้องการสุ่มจนได้กรอบโปรไฟล์ใช้ทั้งหมดกี่ คูปองวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมก็จะง่ายในทุกคนนะครับโอกาสออกของเหรียญเนี่ยก็คือ 100%นะครับโดยโอกาสออกของเหรียญ1-2 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 93%ในทุกคนนะครับตรงนั้นก็เรียงลงไปตามลำดับนะครับแล้วคุณจะมีโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์ระหว่างการสุ่มด้วยนั่นเองนะครับโอเค นะครับหลังจากนั้นนะฮะเรานะฮะก็ไปดูที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะว่าเราต้องใช้ทั้งหมดกี่เหรียญในการแลกนะครับก็จะมีทั้งหมด 145 เหรียญวิบวับในการแลกเนี่ยนะครับแล้วก็ง่ายๆทุกคนคิดกลมๆ 145 คูณกับ 19 นะครับจะได้เท่ากับ 2,755 คูปองต่อ 1 กรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับอันนี้ไม่รวมกับพวกโปรโมชั่นลดกรอบโปรไฟล์มากมายนะฮะลดอันนี้ไปเองเนี่ยจะลดประมาณถึงปกติมันประมาณ เท่าไหร่นะ400นะก็ลดลงมา200ก็จะลดประมาณ 2,300 คูปองนะครับสำหรับพวกโปรโมชั่นอะไรพวกเนี้ย นะก็จะถูกไปอีกนั่นเองนะจะถามว่าพี่ครับอย่างเงี้ยคุ้มหรือเปล่าครับพี่ ส่วนตัวนะครับก็มองว่าเป็นราคาปกติของมันนะเพราะว่ากรอบโปรไฟล์พวกเนี้ยนะครับราคามันก็ประมาณไม่เกิน 3,000 อยู่แล้วนะไม่เกิน 3,000 นะถามว่าพี่วิบวับยังไงเนี่ยพี่ก็ดูแล้วผมมีวิบวับ เปลี่ยนแปลงกันไปต่างๆกันไปนะใครมีกรอบโปรไฟล์ว่าค่อนข้างจะ ค่อนข้างแพงนะเพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันแพงอยู่แล้วยิ่งเฮเลนเนี่ยผมว่าสวยสุดละนะฮะแต่ว่ามันก็มีกรอบโปรไฟล์พวกใหม่ๆมาเพียบทุกคนมาเพียบเลยนะครับแต่ว่าในนี้ไม่มีว่ะ อ๋อ Guardian of RV นี่ไง Guardian of RV นะครับสีแดงแต่ผมว่าเนี่ยสวยสุดละเฮเลนสวยสุดละมันเปลี่ยนสีได้เนาะสีเขียวก็เป็นสีชมพูได้ด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นใครสุ่มไปแล้วนะครับเสียมากเสียน้อยยังไงก็สามารถมาบอกกันได้ส่วนตัวเนี่ยถ้าสมมติคุณเสีย สุ่มครั้งแรกนะ สุ่มไปแล้วเสียมาสัก 2,400 เนี่ย ผมว่าอันนี้ก็ 2,400 นี่คือเสียมากสุดนะเพราะว่ามันรวมกับหมายถึงว่ากรอบโปรไฟล์แรกมาลดราคานะครับก็ถือว่าเกลือ แต่ว่าผมเชื่อว่าสมมติคุณเปิดได้ 2 ทีเหรียญทีละ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญอะไรเงี้ยคุณก็ยิ่งคุ้มไปอีกนั่นเองนะยิ่งลดราคาไปเรื่อยไปเรื่อยนั่นเองนะยิ่งถูกกว่าเดิมฉะนั้นโดนไปกี่คูปองก็สามารถมาบอกกันได้นะไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะเจอกันนะผมบ๊ายบายจะกรูโฮยฮัลโหลปะตอยปะกมมันตมาฮอมาจะกสมันดมมันดมกมมันดมปม ดูกันเลยว่าใครคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับเกนจิคง Let's go วาเลนไทน์กี่ปองนะ1,500ผมกลมๆสวัสดีกิโลคุงนะซาทูเรียนเนี่ย ชัดเจนเลยอ่ะขอโทษครับผม ผมแหวนแครี่ใช่สิอ๋อแหวนแครี่เหรอ จำไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวไปหาข้อมูลให้เขาแล้วกันนะสำหรับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยครับ27นะขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะบางคนหายไปแล้วกลับมานะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนั่นเองนะครับก็ยังสะสมแต้มกันไปอยู่นั่นเองนะครับนี่สะสมใจมาดูกันด้วยใจกี่ใจแล้วเต๋อ44ใจนะมาแบบ ปิบปิบปลอยนะคิดโซเน่รอบไป430ใจแล้วเยอะมากนะอาร์โทเรียเนี่ย595ใจนะโอ้โหแล้วตอนนี้ใครที่เยอะสุดคุณนัทชนดีนะ625ใจนะคุณซินเอนิโอหรือว่าซินดี้ของเราเนี่ยนะครับเรียกว่าใจเยอะที่สุดในช่องเราแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยครับ27สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิป